นี่ค่ะทุกคน
วันนี้ข่าวแรกเราตามประเด็นเรื่องรถกันเลยนะคะวันนี้มีน้ำมันดิบรั่วไหลตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วในพื้นที่ปลายทะเลที่จังหวัดระยองนะคะตัวเลขความรั่ว
พบกับไอติมอร่อยแสนอร่อยของเราอีกแล้วนะคะนี่ เราซื้อจากโค้ด แล้วก็มันแถมอะไรเอ่ย
ไหลระบุนะคะว่าน้ำมันดิบรั่วมากถึง 400,000 ลิตรที่ทำเอาหลายคนตกใจนะคะแต่ว่าล่าสุดนั้นมีการระบุว่า
มีแถมขนมนี้ด้วยนะคะนี่
ตัวเลขน้ำมันที่รั่วไหลอยู่ที่ประมาณ
ขนมแสนอร่อยนี่นะคะ
160,000 ลิตร และเจ้าหน้าที่เร่งลงพื้นที่ไปควบคุมแล้ว
เขาก็ถ่ายค่ะ
เหลือน้ำมันคงค้างอยู่ที่ประมาณ 20,000 ลิตร
ขออภัยนะคะที่ไม่ใส่ผ้าคลุมเพราะว่าแอบถ่าย
พื้นที่ที่จากกระแสของลมทิศทางลมแล้วนะคะ น่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ชายฝั่งระยอง
นี่นะคะ ก็คือเป็นแบบเราโชว์กินไม่ได้ละเราไม่
เกาะเสม็ดตอนนี้ค่ะได้ระบุตอนนี้คาดว่าน่าจะไม่ได้รับผลกระทบนะคะและทีมงานลงพื้นที่เข้าไปลอง
ได้ใส่ผ้าคลุมอ่ะ ก็ไปใส่ผ้าคลุมแป๊บนึงนะคะ
ซึ่งคาดว่ามีปริมาณกว่า 400,000 ลิตร
นี่นะคะทุกคนเราก็
จากนั้นทีมตอบโต้ภาวะฉุกเฉินเข้าควบคุมสถานการณ์
กินเรียบร้อยนะคะขอตัวกินนะคะ
และหยุดการรั่วไหลได้ในเวลาเที่ยงคืน 18 นาทีค่ะ โดยบริษัทได้ระดมเรือ 8 ลำ ฉีดพ่นน้ำยาขจัดคราบน้ำมัน
แล้ว
ประสานเครื่องบิน C-130 และเฮลิคอปเตอร์ช่วยโปรยสารเคมีขจัดคราบน้ำมันทางอากาศด้วยนะคะ
ข้างบนมันคือบราวนี่ปะเนี่ย
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง
เนี่ย
กรมควบคุมมลพิษ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
อย่าลืมไปเป็นคำว่า
กองทัพเรือตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ดาวเองนะคะ
ลงเรือไปยังจุดเกิดเหตุค่ะ
นี่ค่ะเป็น
เป็นเพื่อนสนิทของเราเอง
โดยพบทางบริษัทแจ้งข้อมูลนะคะ
อร่อยมาก
คือขอปรับตัวเลขใหม่
15 บาทค่ะทุกคนค่ะ
ว่าการรั่วไหลของน้ำมัน
ใช่ 15 บาท
อยู่ที่ 128 ตันหรือประมาณ
ใต้นี้มันก็จะเป็นช็อกโกแลตเหมือนเดิมนะคะ
160,000 ลิตร
ขอไปตัวกินนะคะ
และใช้สารเคมีกำจัดคราบ